โลสีทองอ่อน บันไซหนึ่งคู่ บันไซทองเข้มหนึ่งคู่ โชคหลัง YSS Gza ดุมยาซากิหน้าหลัง ซิ่ลวดสองชุด โอเคครับพร้อมครับ ชุดนี้จะเดินทางไปประเทศกำพูชานะครับ เจอกันที่พรมแดนนะครับอีกสักครู่นะครับ ครับตอนนี้ก็ซื้อบัตรนะครับซื้อตั๋วแล้วนะครับ เป็น เป็นตั๋วเป็นบัตรข้ามประเทศนะครับใบละยี่สิบบาทเรามาสี่คนก็แปดสิบบาทนะครับ เพื่อซื้อไปเข้าไป เหยียบแผ่นดินบ้านเขานะครับ ประเทศเขมรประเทศกำพูชา ก็เรามาสี่คนนะครับก็สี่ใบ ก็มีแต่ภาษากำพูชานะครับภาษาเขมรไม่รู้เขาเขียนว่ายังไงนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรอลูกค้านะครับ นัดกันที่ศาลานะครับก็ประมาณแป๊บหนึ่งนะครับเขามารับของ ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้นะครับไม่ได้อยู่ร้านนะครับ ข้ามพรมแดนมานะครับเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม ทางช่องสายตะกูนะครับ
เอามาเปียใส่แจ็คมาลองดู
วันนี้ลงมาซื้อของนะครับนิดหน่อยแล้วก็เอาของมาส่งนะครับประเทศเพื่อนบ้าน เอาอะไหล่มาส่งนะครับ เอาวงล้อนะครับเป็นชุดล้อนะครับชุดบันไซนะครับ สี่วงนะครับพร้อมดุมนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วก็โชคโชคหลัง YSS นะครับ ได้ข้ามพรมแดนมาที่ทางของ อ่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับกำพูชานะครับ ก็เลยมาช้อปปิ้งหน่อยนะครับ
บาทเอาดีกว่า เอาขั้นตอนหนึ่งเลย
นี่นะครับก็มานั่งพักกันนะครับผม ก็มีทั้งบุหรี่มีทั้ง
นู่นนู่นนู่น
ลีโอนะครับเป็น
เหมือน มันมันมันเหมือนกับดาราที่แสดงหนังเขาดู
นี่นะครับ import import คือของนำเข้านะครับ
ดูแล้วมันมีเม็ดบีบ โอ้ เออ
อ่านี่ก็
เหมือนเหมือน
ช่างประจำร้านครับ ทีไม่ได้ได้อะไรเอามาดูหน่อยดิ เปิดดูหน่อยดิ
เหมือนเหมือนกันในหนังเขาดูดกันอะ
รองเท้านะครับเป็นเป็นรองเท้า แกมโบนะครับ ซื้ออยู่นี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้อะไร
บีบเม็ดไหนล่ะ
ฮะ
บีบเม็ดไหนก็ได้
โอ้ตัวนี้ก็
บีบทั้งสองก็ได้ นี่
เบตเตอเลียนนะครับเบตเตอเลียนตัดผม
อืม
สองร้อยบาทนะครับจากห้าร้อยลดจนเหลือสองร้อยนะครับโหดแค่ไหน
มันมันต้องบีบทั้งสอง ถ้าบีบทั้งสองปุ๊บ
นี่ก็เป็นบุหรี่บ้านเขานะครับผม
ไอ้ข้างในมันจะเย็นข้างนอกมันจะออกรสชาติ
คลิปนี้สบายๆนะครับ
เออ
แล้วก็ตัวนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะครับติดรถยนต์นะครับผมจะซื้อไปลองดู
อืม
บ้านเรานะครับพันกว่าบาทนะครับตัวนี้พันห้าร้อยห้าสิบ อยู่นี้ลดไปลดมาจาก ปกตินะครับเมื่อกี้เขาขายแปดร้อยห้าสิบลดไปลดมาก็เหลือหกร้อยห้าสิบ
ไอ อันเนี้ย เดี๋ยวดูดูดีดูอะไร เหมือนเหมือนกับไอ้นั่นของพี่เตี้ยนะ เหมือนกับไอ้
นี่นะครับ
บุหรี่ไฟฟ้าน่ะ
อยู่ที่บ้านผมนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ก็ พันห้าร้อยห้าสิบ มานี่ก็เขาขายแปดร้อยห้าสิบนะครับแต่ลดไปลดมาก็เหลือประมาณหกร้อยห้าสิบ เป็นกล้องติดหน้ารถนะครับ
เอาไปลง YouTube นะ
บรรยากาศบ้านเขาก็ แดดร้อนนะครับ
เหมือนเหมือนกับบ้านเรา
มันก็เหมือนกับบ้านเราแหละแต่เขาร้อนกว่านะครับสังเกตดูไม่ค่อยมีต้นไม้ ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์วินนะครับของเพื่อนบ้านเรานะครับ ก็จะเป็น จักรยานยนต์ Honda นะครับลากพ่วง เดี๋ยวเราลองไปดูกันใกล้ๆนะครับ ถ้าบ้านเราก็เรียกว่า Honda Wave นะครับ ก็จะเป็นลากพ่วงนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าสามล้อ ส่วนรถหรูๆก็มีนะครับอย่างเช่นอัลพาร์ด ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเหล้านะครับร้านเหล้าร้านบุหรี่ นี่ก็นั่งพักกันก่อนนะครับก่อนจะข้ามพรมแดนไปที่ไทยนะครับ
เราไปซื้อแบ็คนุ่นไม่ดี
อืมซื้อในสโตร์เลย
เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวตัวนี้จะลองดูนะครับอะไรนะพี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
โฮการ์เด้น
โฮการ์เด้น อยู่เมืองไทยเท่าไหร่นะ
ร้อยกว่าบาท
เมืองไทยร้อยกว่าบาทอยู่นี่เจ็ดสิบบาท เดี๋ยวลองดูครับ เออ
แรง
แดดร้อนๆนะครับมานั่งพักกันก็ได้จิบ หมดไปแล้วนะครับสามกระป๋องคลิปนี้
ได้ของฟรีกินกินแล้วมีฟรีด้วยเหรอ
อ่ากินแล้วมีฟรีด้วยนะครับเพราะว่า เอาเจ้าฝานี้นะครับเวลาเราแกะปุ๊บจะมี
รูปกระป๋อง
เป็นรูปเบียร์กระป๋องนะครับก็ไปแลกฟรีได้อีกกระป๋องหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้ก็ได้กระป๋องหนึ่งแล้วนะครับ ขอโทษนะครับ
เดี๋ยวต้อง
ช่วงตอนประมาณสัก หนึ่งปีที่แล้วสัญญาณอยู่นี่ไม่มีเนาะน้องทีนเนาะ แต่ตอนนี้เราข้ามมานะครับสัญญาณสัญญาณของเราใช้ได้นะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับแต่ก่อนเวลาเราข้ามมาสัญญาณของเมืองไทยใช้ไม่ได้นะครับอยู่นี่เราต้องใช้สัญญาณบ้านเขานะครับแต่เดี๋ยวนี้ใช้ได้นะครับผม ตอนนี้เรามานั่งอยู่ ในประเทศของเขานะครับ ก็ดู YouTube โทรกลับบ้านได้สบาย
ประเทศกัมพูเดีย
มามาตอนนั้นของพี่ใช้ไม่ได้
อืมใช้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ใช้ไม่ได้ทุกวันนี้ใช้ได้โทรได้คลื่นเต็ม
ใช้ได้แต่ของเองอย่างเดียว ตรงนี้ได้ทุก ค่าย
ได้ทุกค่าย เมื่อก่อนแกอยู่ข้างในแกไปย้ายมาตรงนี้
ก็นานเกิน มีฟรีไหมล่ะ
มีมีเหมือนมีเหมือนกันหมดเลย
ครับเดี๋ยวก็จะลองเบียร์
แต่แต่บ้านบ้านเรามันดึงขึ้นเนาะ
กัมพูเดียดูหน่อยนะครับ
อันนี้ดึงลงเนาะ
เป็นเบียร์บ้านเขานะครับ
อันนี้จ่ายแล้ว ตอนเนี้ยกัมพูเดียเนี่ยก็ได้เด็ก
มันบวกกันมันจะดีนี่
นี่นะ
โอ้ยมันเหมือนกันรสชาติเหมือนกัน
ไหน
เอาที่สองให้ใช้
ครับ
รสชาติแปลกๆหน่อยนะครับ
อันนี้มันปิดกัน
ตัวนี้อังชอนะครับ ตัวนี้กัมพูเดีย เป็นเบียร์เพื่อนบ้านนะครับ อังชอ ทีมงานของเราก็ เดินเปิดแต่ตู้แช่นะครับวันนี้ วันนี้ก็มากันทั้งร้านเลยนะครับวันนี้ไม่ได้ขายอะไรนะครับแต่เอาของมาส่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเวฟร้อยสิบบ้านเขานะครับ
พนมเปญนี่ทะเบียน
อืม เวฟร้อยสิบ
นั่นแหละพี่ ทำไมไม่กด นี่อะไร
นี่เป็นเวฟบ้านเขานะครับ Honda อาร์ เอส เอ็กซ์
เครื่องมันเท่าไหร่
เครื่องน่าจะร้อยสิบ
อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่เนาะ
อืมรุ่นใหม่บ้านเขาอะไร
เอฟ วัน
วิ่ง ห้าพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด กิโล สตาร์ทมือด้วย
ไทยไม่มีนะทรงเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีไทยไม่มี
ไม่ฮอนด้าเวฟ
ครับตอนนี้ก็ เรากำลังจะข้ามฝั่งแล้วนะครับ ส่วนเนี่ยที่ผมถ่ายเนี่ยก็เป็นบ่อนคาสิโนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับรอบๆของชายแดนนะครับ ไทยเขมรนะครับ เมื่อกี้ที่ผมเดินออกมานะครับข้างในก็จะเป็นตลาดนะครับ มันมีสามล้อนะครับคนละสิบบาทแต่ผมไม่นั่งเพราะว่ามันไม่ไกลเท่าไหร่ นี่ก็เป็น บ้านเขานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น Honda Dream ตรงนี้ก็เป็นแหล่งคาสิโนนะครับกำลังก่อสร้างนะครับ ไม่จบไม่สิ้นนะครับดูดเงินจากประเทศไทยมหาศาลนะครับสำหรับคนที่เล่น การพนันนะครับ
เราเล่นหน้าได้
นี่ก็เป็นบ่อนคาสิโนนะครับ ตอนนี้เราก็มาซื้อเครื่องดื่มนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็น store นะครับของ อ่า คาสิโนนะครับ ตรงนี้เป็น store ขายเหล้าขายเบียร์นะครับ ขายไวน์นะครับ เราก็มาซื้อแบ็คนะครับกลมหนึ่ง
หน้าเหมือนคนไทยเลย เลยไหม
ขวดเล็กกี่บาท
หกสิบบาท เจ็ดสิบบาท
หก นี่
ลงไปหน้าเลย
เจ็ดสิบบาท อันนี้หกสิบบาท นี่เอ๊ะ เอาละครับตอนนี้ออกนอกประเทศไม่ได้แล้วนะครับ จะเข้าประเทศไม่ได้แล้วนะครับด่านปิดบ่ายสามนะครับ แล้วจะออกยังไงครับเนี่ย ออกยังไงครับเนี่ย ไม่รู้จะออกยังไงแล้วนะครับนี่ มัวแต่พากันนั่งกงนั่งจิ๊บ ตอนนี้นะครับก็ ออกมาแล้วนะครับ จากฝั่งนู้นนะครับก็เป็นฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านนะครับกำพูชาเขาปิดด่านแล้วนะครับทั้งเขมรและไทยนะครับแต่เราสามารถออกได้นะครับ ผมหายใจหมดเลยนะครับ ใจหายหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ผมมาแลกบัตรนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ สงสัยต้อง วันหลังนะครับมาบัตรประชาชน ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เงียบเลยนะครับ จากที่เรามาเมื่อเช้าก็ ประมาณสัก ไม่ใช่เช้านะครับเรามาถึงนี้ก็ประมาณ บ่ายจะบ่ายสองแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ข้ามมาเขตไทย ก็เดินกันสี่คนนะครับทีมงาน ครับ ครับเมื่อกี้ก็ ไปแลกบัตรมานะครับกับค่ายทหารนะครับน้องๆทหารเขาเรียกไปแลกบัตรมานะครับผม ที่ไหนเอามาดูดิ วันนี้นะครับกินแต่แอลกอฮอล์เลยนะครับผม เจ็ดสิบบาทเดียวเนาะ Black Label อะไร ฮะ ฮะ
เฮียครับ
ไปไหนให้ใคร ให้ใคร
ต่อยาก
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องมา ฮะที่รถมี เดี๋ยวทำไมไม่ถามไม่ถามผมมั่ง ทีแล้วเอาเอาพี่เตี้ยไหนอันนั้นแหละ ครับตัวนี้นะครับก็ซื้อมานะครับ เฮียเตี้ยนะครับซื้อมา
บ้านเรา พันสอง
อ่าพี่เตี้ยอันนี้อันนี้ที่บ้านเราเท่าไหร่นะ
พันกว่า
พันพันกว่าเนาะเมื่อกี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ
แปดร้อยเท่าไหร่นะ
แปดร้อยห้าสิบ นี่นะครับ เป็นเหล้าแท้นะครับเป็น จอห์นนี่วอลเกอร์นะครับ Black Label นะครับเป็นแท้นะครับ เพราะว่า บ้านเขาไม่มีภาษีนะครับแต่ไปซื้อตรงที่ผมพวกผมนั่งกินเบียร์เมื่อกี้ไม่ได้นะครับตรงนั้นมันเป็นเหล้าปลอมเหล้าผสมนะครับ เราต้องซื้อที่ store นะครับ
บ้านเรา เกือบสองพันเลย
ต้องรู้จักซื้อด้วยนะครับ ตอนนี้ก็วินมอไซค์ก็ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ปิดบ่ายสามผมไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ ผมอยู่ติดชายแดนก็จริงนะครับผมอำเภอบ้านกวด ตรงนี้ก็เป็นเขตอำเภอบ้านกวดนะครับห่างกันประมาณสิบห้าโล เอ้ยจากบ้านเรามานี่กี่โล ไม่ถึงสิบห้าเนาะ
ไม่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 
ประมาณสิบโลเนาะ อืมผมไม่เคยได้เข้ามานะครับวันนี้ก็ได้เอาของมาส่งกับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ติดต่อซื้อขายกันเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ยาบ้ายามายาอีนะครับเป็นล้อนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึง ยานพาหนะเราแล้วนะครับ
วันละสี่วันละสี่ร้อยกว่าคนนะ
ก็ ตลาดเงียบเลยนะครับบ่ายสามเนี่ยปกติตรงนี้คลึกครื้นนะครับ
เข้าทีหลังเราก็ไม่มีเนาะ
นี่ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะออกแล้วนะครับตรงนี้ยังเป็นค่ายทหารอยู่นะครับ
ไม่มีใครทำเนาะ
เบิกจ้าตัว เบิกจ้าเย็นเวีย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ตรงนี้ก็ออกจากค่ายทหารแล้วนะครับ <laughs> บ้านเราเลี้ยวซ้ายนะครับ
ก็ไม่ให้เข้าแล้ว
บ่ายสามปิดเลยนะครับ
แล้วไอ้พวกไอ้หุ่นมันเข้าทางไหนวะทางลัดมัน
อืมมันก็เข้าออกทางนี้แหละ
ทางเมื่อกี้นี่แหละ
จะบอกว่าไปเล่นเขาคงแบบ
ไอ้พวกนี้พวกทหารนี่มันรู้อยู่แล้วเออ
เขาก็ส่งสวยให้กินนะเนาะ